สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกันอีกแล้วครับหลังหวยออกครับ ฮานอยที่26ถ้าใครตามผมนี้ คงจะได้อยู่นะครับ ฮานอยที่26 10 63มีทั้งพิเศษปกติและ Vip นะครับผม ได้เจาะบนเจาะล่างมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เจาะบนล่างผมไม่ให้เยอะครับผม ผมไม่ให้เยอะ บางคนให้10ตัวก็แค่กี่ตัวพอละ นี่ตัวเด่น9ตัวเด่น9นะครับ ตัวรอง2ตัวรอง2นะครับผม ตัวเด่นคือ9จับวางอะไรได้มั่งมาดูกันนะครับ92 93 94แล้วก็99นะครับ ตัวรอง2มีอะไรมั่ง22 23 24แล้วก็29นะครับผม ตัวรูทเราก็มี ผมใช้ตัวเด่นนะครับเป็นตัวรูทคือ9ตัว9นะครับ พี่น้องลองเอาไปพิจารณาดูนะครับผม มีแน่นอนครับ3นอย ผมจะให้เลขเบิ้ลเหมือนเดิมนะครับเลขเบิ้ลเลขเบิ้ลเหมือนเดิม พี่น้องเอาไปพิจารณาดูนะครับ ดูครับผม ตัวเด่น9มีวางแล้วคือ 92 93 94 99 ตัวรองจับวางได้คือ 22 23 24 29 ผมจะไม่ให้3ตัวนะครับ ย้ำว่าจะไม่ให้3ตัว เอาละครับผม งวดที่วันที่25มันก็เข้าไปแล้วสรุปนะครับ ตัวนี้เข้าตัวรองสรุป อันนี้คือสรุปแล้ว เข้าตัวนี้ครับผมเข้าตัวนี้ ตัวของ VP เนี่ย เข้าตัว12ออก 21เข้าตัวนี้ครับ พี่น้อง สรุปไปแล้ว ถ้าใครตามผมมีแน่นอนครับ ไม่ได้อวดว่าตัวเองเก่งครับผมแต่ว่ามีแน่นอน เอาละครับพี่น้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ขอให้เฮงปังๆกันทุกคนนะครับผมเฮงๆกันทุกคน ขอบคุณมากครับ